พี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าเมืองอีสานนี่ดินดำน้ำซุ่ม ปลากุมบอนคือแข้แก่งหาง ปลานางบอนคือขางฟ้าลั่น จักจั่นฮ้องคือฆ้องลั่นยาม คนมีศีลดินมีน้ำ บ่หอนขาดเขินบก ฝูงหมู่สกุณานก บินส่วนส้มปลายไม้ ไทเมืองไกลเมืองใกล้ ไปมาได้จอดแว่ น้ำใจใสคักแท้ ยามได้ยื้อย่องยาม เชื้อชาติแห้งอย่าเหม็นสาบกุยกัน เกิดเป็นคนอีสานให้ฮักแพงกันไว้ ไผเฮ็ดดีให้ซอยยู้ ซอยซู อย่าย้านลื่น ไผเฮ็ดผิดให้ซอยเว้า ไขแก้ดอกซอยกัน เพิ่นยังว่านั่นเด้ ผมบ่มีหวีป้องสิเป็นฮังนกกระจอก มีปากคันบ่มีแข้วพร้อม คางสิบำใส่ดัง แนววังคันบ่มีขอนขวง ซาวแหเขาสิหว่าน มีเฮือนคันบ่มีพ่อเหย้า โจรสิเข้าลักของ มีกองคันบ่มีหนังหุ้ม สิเป็นฮางผักบั่ว มีหัวคันว่าผมบ่พร้อม เขาสิเอิ้นเดิ่นเหา มีเกวียนคันบ่มีงัวพร้อม สิเอาหยังมาแก่ เกวียนคันบ่มีไม้ค้ำ หัวสิง่ำใส่ดิน พี่น้องเอ๋ย อย่าสุไลลืมถิ่มพงพันธุ์พี่น้องเก่า อย่าสุละเสื้อเหง้าหาย่องผู้อื่นดี เพิ่นว่าไทไกลนี่เจ๋งเล้งน้ำแจ่วข่า บ่ท่อใสจิ่งหลิ่งไทใกล้น้ำแจ่วขิง เพิ่นว่าสิ่งของนี้บ่ขัดสีปัดเป่า อีกบ่โดนกะสิเศร้าเสียค่าค่าแพง ให้ซอยแยงนำยู้นำซูอย่าได้ลา ให้ฮักษาฮีตบ้านคองเข้าค่อยเจริญ คนเฮานี่ต้องเพิ่งพาอาศัยกัน คือดังปลาอาศัยน้ำ น้ำกะเพิ่งวังปลา ปลาอาศัยวังเวิน จั่งล่องลอยในน้ำ ทามอาศัยห้วย งัวควายอาศัยแอก ตาแหกอาศัยไก่ต้ม จั่งโดนตุ่มจากค้อน คือดังค้อนอาศัยไม้ นกไซอาศัยโกน คนอาศัยคน เพิ่งกันโดยด้าม คามอาศัยหม้อ หม้ออาศัยซอง ฆ้องอาศัยไม้ค้อน ตีต้องจั่งค่อยดัง สามัคคีกันไว้คือข้าวเหนียวนึ่งใหม่ พี่น้องเอ๋ย อย่าได้เพแตกม้าง คือน้ำถืกข้าวเหนียว สามัคคีกันไว้คือฝนแสนห่า ตกลงมาจากฟ้า ไหลโฮมหงอยู่หนอง เพิ่นว่าคำปากพ่อแม่นี่หนักเกิ่งธรณี ไผผู้ยำแยงนบสิฮุ่งเฮืองไปหน้า ในใจให้เสมอน้ำ คงคาสมุทรใหญ่เด้อ ให้เจ้าคิดถี่ถ้วนดีแล้วจั่งค่อยจา อย่าได้เฮ็ดใจเพี้ยงขอฮ้อขมขื่น ความคิดเจ้าอย่าตื้นเสมอหม้อปากแบน 10 ตำลึงอยู่ฟากฟ้า อย่าได้อ่าวคะนิ่งหา 2 สลึงแล่นมามือ ให้เจ้ากำเอาไว้ มีเงินล้นเต็มถงอย่าฟ้าวองหลายเด้อ ลางเทื่อทุกข์มอดไห้ เมือหน้าส่องบ่เห็น เงินหากหมดเสียแล้ว ขวัญยังดอมไถ่ อันว่าผ้าขาดแล้ว แซงนั่นกะหากยัง ฮักผัวให้มีใจผายเผื่อ ฮักผัวให้ฮักพี่น้อง แนวหน้าแม่ผัว ฟันเฮือไว้หลายลำแฮท่า มาเข้าไว้หลายบ้านทั่วเมือง กินแกงให้เจ้าซอมเบิ่งก้าง คาคอสิออกยาก ดูกมันไปอยู่ค้ำค้าง กินน้ำสิบ่ลง เห็นว่าได้หน่วยแก้ว อย่าสะเปิบใจหัว ลางเทื่อใสโฮ่งๆ หน่วยขวงบ่มีฮู้ กุญชโลซ่อนซ้าง แนวสูงสักใหญ่ ตายย้อนมดโตน้อย แนวนั้นกะหากมี ของบ่เป็นตาจ้ำ อย่าสู่จ่มลงเลิก ของบ่เป็นตากิน อย่าสิกินมันพวดท้อง เฮือคาแก้ง เกียนเห็นให้เกียนแก่ พี่น้องเอ๋ย บัดว่าไปฮอดน้ำ เฮือสิได้แก่เกียน คันได้กินปลาแล้ว อย่าลืมปูปลาป่อย ลางเทื่อปลาขาดข้อง ยังสิได้ป่นปู คันเจ้าได้ขี่ช้างกั้งฮ่มสัปปทน อย่าสิลืมคนจน ง้อยโพนเกาฮีน คันเจ้าได้ขี่ช้างกั้งฮ่มเป็นพญา อย่าสิลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกล้า คันเจ้าได้ขี่ช้างอย่าลืมหมู่หมูหมา หาขโมยมาลักสิเห่าหอนให้มันย้าน ลางเทื่อกวางฟางเต็นท์นำดงสิได้ไล่ ลางเทื่อได้ต่อนซี้นยังสิได้อ่าวคุณ ช่วงนี้ก็บ่ได้ออกไปทำคลิปนะครับ มานำเสนอให้มิตรรักแฟนเพจได้รับรู้เกี่ยวกับประวัติบ้านตำนานเมืองของพื้นที่ท้องที่ต่างๆ นะครับ เพิ่งรับวัคซีนมาครับพี่น้อง ยังมีอาการสะลึมสะลือแน่ครับ แต่ก็โดยความคิดฮอดคิดถึงครับ หลายมื้อนะครับ บ่ได้นำเรื่องราวมาเว้ามาคุยกับพี่กับน้อง มื้อนี้ก็เลยนะครับ เห็นบทผญานะครับ ที่มีผู้ฮู้นะครับ หลายๆ ท่านเพิ่นได้เขียนได้บันทึกไว้นะครับ ก็เลยนำเอามาเว้าสู่มิตรรักแฟนเพจนี่ครับ ได้รับฟังกันเพื่อผ่อนคลายในช่วงที่พี่น้องนะครับ ไทเฮามีหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างนะครับ ที่มากระทบทั้งด้านเศรษฐกิจตลอดจนเรื่องของสุขภาพครับ ก็ถือได้ว่าเป็นการมาพบมาพ้อนะครับ เอามาฝากมาต้อนนะครับ เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ผญาซึ่งเป็นของเก่าของโบราณครับ ในบทผญาแต่ละบทแต่ละคำที่ผู้รู้ผู้เพิ่นเป็นปราชญ์นะครับ เพิ่นได้แฝงไว้ทั้งข้อคิดนะครับ ข้อเตือนสติเตือนใจนะครับ หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างนะครับ ในส่วนหนึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์นะครับ วัฒนธรรมอีสานเฮานะครับ ให้สืบทอดไว้นะครับ ต่อๆ ไป แม่นว่าสังคมยุคใหม่นะครับ เพิ่นสิบ่ฮู้บ่เห็นหรือว่ามีส่วนน้อยครับ ที่ศึกษาในเรื่องข้อมูลส่วนนี้ ถือว่าใบบุญชาแนลครับ ได้นำมาบันทึกนะครับ ไว้ให้สำหรับผู้สนใจใคร่ศึกษานะครับ เอาล่ะครับพี่น้อง นำบทผญามาเว้าเป็นตรงโตยสู่พี่สู่น้องฟังแล้วกะสิได้อำลาพาจากครับ ไว้พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้า หรือว่าในช่วงนี้นะครับ มิตรรักแฟนเพจนะครับ มีส่วนใดที่อยากให้ใบบุญชาแนลนะครับ นำเสนอกะสามารถคอมเมนต์นะครับ เข้ามาได้ว่าอยากฮู้ อยากฟัง อยากรู้เรื่องแนวใดเกี่ยวกับ ประเพณีอีสานหรือว่าความเป็นไปเป็นมาของชาวอีสานเฮาครับ ผมก็พร้อมที่สินำมาเสนอให้มิตรรักแฟนเพจนี่ได้เบิ่งได้เห็นได้สดับรับรู้เท่าที่มีกำลังความสามารถนะครับ